อ่าฮะ
ในการปฏิบัติจริงเนี่ยหลายๆคนมักจะถามเสมอว่าแล้วจะทำไปทำไมหมายถึงว่าจะรู้จะไม่มีสติไปทำไมก็ผมก็มักจะบอกเขาบอกว่าทำซะก่อน
อืม
ทำซะก่อนเวลาที่ใครเขาบอกว่าท่านจะรู้ไปยังไงหรืออะไรก็ตามไอ้ตัวรู้เนี่ยเวลาเกิดขึ้นเองแหมมันหนักแน่นนัก
อ่าฮะ
ขอรับแต่นี่เวลาที่พูดเมื่อวานพูดกันถึงตอนว่ากำหนดสติ นี่กำหนดสติตามรู้ลมหายใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเดชพระคุณเช่น
อ่าฮะ อือฮึ
ผมเจ็บขา
อือฮึ
จิตผมมันไปแน่นอนเพราะมันส่งอารมณ์มามันส่งอารมณ์เจ็บขามาผมก็จะรู้เจ็บขาขึ้นมาให้ผมทิ้งตรงนั้นใช่ไหมพระคุณเจ้า
อ่าฮะ อ่าฮะใช่ใช่
ละซะแล้วกลับมาที่ลมใหม่
ใช่ ใช่
ขอรับทีนี้พอกลับมาที่ลมใหม่ผมก็คิดว่าเอ๊ะปิดประตูบ้านหรือยัง
อ่า
ความคิดเกิดอีก
อ่าฮะ
ละซะ
ใช่
กลับมาที่ลมใหม่
ใช่
โกรธเกิดแล้วพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
ละไหมพระคุณเจ้า
อ๋อต้องไล่
ละอีกละโกรธนั้นทิ้งซะ
อ่าฮะ
แล้วดูว่าเวลาละมันไปไหมใช่ไหมพระคุณเจ้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ดูว่ามันไปจริงไหม
ใช่ใช่
แล้วค่อยเห็นความเกิดดับตรงนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
สติจะมั่นคงขึ้น
อ่าฮะ
ขอรับตอนนี้พอสติที่เรียกว่ามั่นคงขึ้นมาเรื่อย แล้วมันอยู่กับลมนานๆคำว่าสัมปชัญญะจะไล่เกิดตามมา
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะใช่
เพราะว่าสัมปชัญญะแปลว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม
อือฮึ
จะเป็นลักษณะนั้นตอนนี้พอสติมีสัมปชัญญะมีคือเริ่มไม่ไปอย่างอื่นแล้วพระคุณเจ้าตอนนี้อยู่กับลมตลอดแล้วเริ่มอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเริ่มอยู่ตลอด
อ่าฮะ อืม
สมาธิมันเกิดมาไหมคุณเจ้า
เกิด
เพราะ
ถ้าเพราะมันมีความตั้งมั่นอยู่กับที่จดจ่อ
จดจ่อ ขอรับอยู่กับอย่างเดียว
ใช่
พระคุณเจ้าพอเข้ามาถึงตรงนี้เสร็จบางคนพอเข้ามาถึงตรงนี้เขาจะรู้แล้ว
อ่าฮะ
ในพระไตรปิฎกในพระวจนะเวลาพูดถึงการกำหนดสติเนี่ยหรือในการพูดถึงสมาธิพูดถึงสมาธินั้นพระเดชพระคุณ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
สิ่งสำคัญเลยในสมาธิที่เป็นปฐมฌาน
อ่าฮะ
สิ่งที่จะต้องเกิดคือวิตกวิจาร
อ่าฮะ
ปิติสุขเอกัคคตา
อ่าฮะ อ่า
องค์ห้าเนี่ย
อืม
วิตกคืออะไรพระคุณเจ้า
วิตกก็คือ การพิจารณาได้หลายมุม อย่างวิตกวิจารเนี่ยเป็นการยกธรรมะขึ้นมาพิจารณา
ขอรับ
อันนี้ก็ได้เป็นวิตกวิจารให้ควรไปในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตาย
ขอรับ
ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติ
ขอรับ
นะหรือพิจารณาโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทพิจารณาโดยความเป็นอายตนะ
ครับ
นะว่าอายตนะของเราทั้งหลายเนี่ยก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาผู้เจ้าจะบอกว่าในปฐมฌานเนี่ยอกุศลจะดับ
อ๋อ
นะ แล้ววิตกวิจารเนี่ยจะเกิดขึ้นนะปิติสุขจะเกิดขึ้น
ขอรับ
นั้นเวลาเรามาใคร่ครวญอยู่ในเรื่องของธรรมและอกุศลหมดไปเนี่ยปิติมันจะเกิดสุขมันจะเกิดของมัน
ขอรับ
อย่างนี้ปิติเรียกว่าปิติที่ไม่อิงรูปเสียงกลิ่นรส
นี่
ปิติที่ไม่อิงอามิส
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อิงอามิตคือผมได้หวยใช่ไหม
ค่ะ
แม่ซื้อรถใหม่ให้อามิตหมดเลยแต่ปิติที่เป็นเกิดขึ้นในความรู้ที่เรียกเป็นปัญญานะพระเดชพระคุณ
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่อิง
คือจะไม่เกิดเฉยๆจะเกิดขึ้นจากการต้องวิตกวิจารณ์
ใช่
แล้วเราก็
คือใคร่ครวญธรรม
เข้าใจในสิ่งที่เราใคร่ครวญตรงนั้น
ใช่ ครับ
มันจะเกิดปิติคือเห็นจริงตามนั้นเข้าใจตามนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่เนี้ยมันก็มีข้อนี้เกิดขึ้นมาไงแล้วคุณสันทนีก็ตามท่านผู้ชมก็ตามโอ้โหแล้วเราจะเก่งขนาดเราจะยกอันโน้นยกอันนี้มาพิจารณา
ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าถึงได้บอกว่าให้เราพิจารณาอาการ32อ่ะ
อ่าฮะ
คือเขาไม่ให้ออกนอกหลักนี่ไอเรามันจะเก่งไงเราก็จะออกนอกหลักนะเราก็จะพิจารณาต้นไม้ต้นนี้ว่ามันอนิจจังทุกขังอนัตตาไหมไอปลาตัวนั้นมาไม่ใช่หลักมีอยู่หลักจึงให้พิจารณาอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังใช่ไหมพระเดชพระคุณขอรับ
อ่าฮะ อ่าฮะใช่ใช่เช่นว่าเราจะดูว่าผมของเราเนี่ยก็มีความหงอกขาวไปเป็นธรรมดาหนังก็เหี่ยวย่นไป
ค่ะ
หูตาก็ฝ้าฟางไปอย่างเงี้ยนะ
ขอรับ คือให้เห็นความจริง
ให้เห็นความจริง
ว่าดูซิว่าผมใคร
อือฮึ
มัน ไม่หลุดไม่ร่วง
ค่ะ
ผมใครมันไม่ขาวนี่พิจารณาให้เห็นความจริงขอรับทีละอย่างทีละส่วน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
อย่าทานโทษนะครับอย่าไปมั่ว
อ่าฮะ
อย่าอ๋อผมก็ไม่ทานโทษนะครับบางคนพิจารณาโดยวิธีการอ๋อผมก็ไม่จีรัง ขนก็ไม่จีรังหนังก็ไม่จีรังตาก็ไม่จีรังหูไม่จีรังมันไม่ใช่นะนั่นมันเป็นสัญญาและความนึก อย่างเดียวแต่การพิจารณาคือพิจารณาจริงๆนั่งไข้ควรขอรับต่อขอรับแต่นี้เวลาที่พิจารณาอาการตรงเนี้ยมันจะได้อะไรขึ้นมาขอรับ
อ่าฮะ อืม ก็เราจะเข้าใจความจริงที่เราใคร่ควรทำนี้อยู่ มันจะเกิดปิติขึ้นมาเห็นจริงตามนั้นเออใช่นะมีความซาบซึ้งใจสลดสังเวชในความไม่เที่ยงของกายอย่างเงี้ยปิติจะเกิด
ขอรับ
ใช่
กับผมเนี่ยบางทีสลดความสังเวชในความโง่ของตัวเอง <laughs> สลดสังเวชจริงๆขอรับว่าบางทีเนี่ยพอออกมาจากตรงนี้แล้วพิจารณามันเข้าใจว่าทำไมเราโง่อย่างนี้
อือฮึ
ก็ผมเป็นจริงๆนะพระเดชพระคุณ
อ่าฮะ
บางครั้งเนี่ยมันมีศัพท์ง่ายๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมไม่ทราบเป็นมั้งหรือเปล่าอย่างเราได้ยินว่ากรรมมันมี3กรรมใช่ไหม
ค่ะ
กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม
อ่าฮะ
ก็ผมเพิ่งมารู้ตัวนะพระคุณเจ้าว่ามโนกรรมมันเกิดที่จิต
อืม
ไอ้กรรมตัวนี้มันเกิดที่จิตแต่ผมเมื่อฟังอย่างเงี้ยฟังเหมือนคนฟังเนี่ยแล้วไม่สนใจมันคุณเจ้าแล้วจนกระทั่งผมรู้ว่า
อ่าฮะ
ก็กรรมมันเกิดที่จิตกรรมมันเกิดที่ใจมโนเป็นตัวสร้างแล้วสร้างมันทำไม
อือฮึ
ก็ผมเพิ่งมารู้ว่า ไม่ได้มีใครสร้างกรรมที่มโนให้เลย ผมทำเองหมดเลยพระคุณเจ้า
ใช่ใช่
แล้วผมก็ไปโทษว่าคนนั้นพูดไม่เพราะคนนี้โน่นคนนั้นนั่น
อือฮึ
ไม่ใช่เลยพระคุณเจ้าก็ผมเพิ่งรู้ความจริงว่ามโนกรรมต้องเป็นมโนของผม
ใช่
กรรมนั้นต้องเป็นผมเป็นผู้กระทำ
อือฮึ
อย่างอื่นเหตุแวดล้อมเท่านั้นพระคุณเจ้า แต่สมัยก่อนผมยกให้อย่างอื่นเป็นเหตุใหญ่หมดเลยพระคุณเจ้าก็ผมเนี่ยดีหมดเลยพระคุณเจ้าอย่างอื่นแวดล้อมหมดเลยพระคุณเจ้า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
วันนี้เป็นรายการคุณไตรภพมาสารภาพสภาวะธรรมนะคะ
ใช่
มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมพระคุณเจ้าเพราะฉะนั้นการรู้กายตรงนี้จึงมีค่ามากๆเวลามันเหลือน้อยผมจะต้องไปเร็วนิดนึงพระคุณเจ้าเอกัคคตาจิตคืออะไรขอรับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ก็จิตก็จะตั้งมั่นนะอ่าฮะ
จิตจะตั้งมั่นเป็นองค์เดียวเป็นดวงเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะ
จิตจะตั้งมั่นและชัดเจนนี่แหละฮะที่เมื่อกี้ถามหรือใครๆถามกันนักหนาว่าคำว่าจิตตั้งมั่นตอนไหนตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ตั้งแต่แรก
อ่าฮะ
ไม่ใช่ตั้งแต่เริ่มนั่งมาถึงโอ้โหผมเป็นคนตั้งมั่นมากไม่ใช่นะครับมันต้องผ่านขั้นตอน
อือฮึ
มันต้องผ่านขั้นตอนวิตกวิจารณ์ปิติสุขแล้วมันจะถึงมีเอกัคคตาจิตเกิดขึ้น
อ่าฮะ
ตรงนี้ต่างหาก
อ่าฮะ
ขอรับต้องทำตามขั้นตอนนี้
ก็มันจะเป็นไปตามขั้นตอนตรงนี้
อืม
เริ่มจากการสร้างเหตุที่ถูกต้องคือ
นี่
เราพยายามอย่าลืมลมหายใจหรืออย่าลืมกายของเรา
ขอรับ เนี่ยพระคุณเจ้าเวลาเหลือจิ๊ดเดียวแล้วคุณเจ้า <laughs> ขอให้คุณเจ้าช่วยเน้นย้ำตรงนี้นิดหนึ่งว่าคนที่กำลังทำอยู่ปฏิบัติอยู่
อือฮึ อือฮึ
ขอคำเมื่อกี้พระคุณเจ้าว่าอะไรสำคัญมากที่คุณกำลังทำและทำอย่างไงและเพื่ออะไรขอรับ
อ่าฮะก็อย่างพระเจ้าท่านตรัสว่าสติสัมโพชฌงค์เนี่ยคืออะไรก็คือภิกษุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในกายของเรา นั้นถ้าเราเนี่ยไม่ลืมหลงในกายนะ ก็จะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
รู้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกพระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเราใดหลงลืมอมตะชื่อว่าชนเรานั้นหลงลืมถ้าเราลืมกายก็คือลืมนิพพานหรืออมตะเหมือนกัน
ขอรับ
แต่ถ้าเราไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายธรรมจะไหลไปสู่ธรรม นะของมันเอง
นี่คือสุดยอดคุณสันสนี
ค่ะ
คุณสันสนีและท่านผู้ชมคงเห็นพ้องกันว่าการไหลเนี่ย การไหลต้องมีที่เกิดเราต้องเริ่มต้นก่อนเพราะฉะนั้นถาม กลับไปอีกครั้งเดียวว่าถ้าขอได้สิ่งเดียวในโลกขออะไร
ขอสติค่ะ
ครับหลังจากนั้นไล่ไปเดี๋ยวเจอคุณสันสนีเชิญครับ
นะคะนมัสการขอบคุณค่ะ